สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อน FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผม นะ คลิปนี้นะครับผมก็สิมา พาพี่พาน้องนะมาเบิ่งนะครับ การเก็บมุมนะครับพี่น้องนะ มาเบิ่งนะครับ การเก็บมุมระหว่าง พอดีนะครับกับผมมาได้มาเห็นนะเพิ่นเก็บมุมนะครับสิบ่ใส่วิธีกับผมนะครับพี่น้องก็สิพามาเบิ่งนะครับ การเทคนิคการเก็บมุมผมเคยได้ลงไว้ในคลิปก่อนๆหรือที่เว้าไว้ในทุกคลิปที่ผมไถนะครับบางคลิปก็มีนะพี่น้องนะการเก็บมุมเทคนิคแต่ละคนบ่คือกันนะพี่น้องนะ นะครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งนะครับ นี่นะ เปรียบเทียบระหว่างน้ำผมนะครับนี่ตรงนี้นะผมจะเก็บมุมโดยที่ใส่พาร์ทหน้านะพี่น้องปักลงลึกๆนะครับแล้วก็เอาข้างเอาใบด้านหน้านะครับเกาะถอยเกาะออกมาเรื่อยๆนะพี่น้อง แล้วก็ข้างนี้นะครับก็ปาดนะพี่น้องนะแล้วก็เกาะออกมานะครับจังซี่นะครับ คือ สิบ่มีหญ้าตรงขอบกันแท้เลยนะพี่น้องน้ำผมนะครับนี่ คือเทคนิคผมนะพี่น้อง เดี๋ยวผมพามาเบิ่ง อีกรถคันหนึ่งนะครับ เพิ่นได้ ผมก็บ่ฮู้ว่าเป็นรถไผนะพี่น้อง เพิ่นก็ได้มาไถนะครับข้างๆอีกหน้าอีกทงหนึ่งนะครับติดกันที่บ่มาไถนะพี่น้อง เพิ่นก็เก็บมุมเทคนิคบ่คือกันนะครับเดี๋ยวผมพาเบิ่งนะครับ นี่นะครับ การเก็บมุมของเพิ่นเพิ่นจะ ปาดดึงออกอย่างเดียวนะพี่น้อง นี่ แล้วก็มาเบิ่งนะครับเดี๋ยวผมให้เบิ่งภาพมุม นี่นะครับเพิ่นดึงออกอย่างเดียวนะครับถ้าดึงออกสุดปีนี่แล้วก็บ่มีการไถกบไปเพิ่นอีกนะครับ ไถปรับไปเพิ่นอีกนี่คือ โล่งนะครับหม่องนั้นสิโล่งเห็นบ่ครับสังเกตได้ง่ายเลยครับตรงนี้สิโน่นแห้งนะพี่น้องนี่ ธรรมดาถ้าผมไถนี่คือต้องปรับไปเพิ่นใหม่นะพี่น้องนะ มาเบิ่งนะครับเพิ่นสิบ่ใส่พาดหน้าเลยนะพี่น้อง นี่นะครับมุมตรงนี้นะครับ มันสิใหญ่ขึ้นมาทุกปีนะครับเพราะว่าเพิ่นปาดออกมาทางพี่นะครับ ปาดออกมาปาดออกมานะครับตรงนี้เพิ่นบ่ใส่ผาหน้าเก็บเลยนะครับนี่นะครับ มีแต่หญ้านะครับหญ้าหวายพี่น้องนี่ เจ้าของนาขึ้นหนักนะครับถ้าผมเป็นเจ้าของนาปีหน้าผมบ่จ้างแน่นอนนะครับคันนี้ครับ ถ้าเก็บมุมแบบนี้นะครับ บ่ได้ว่าเจ้าของเก็บมุมดีนะพี่น้องนะแต่ก็เป็นเทคนิคของไผของมันคือว่านะครับ ก็อยู่ที่เจ้าของนานะเพิ่น เห็นผลงานนะเพิ่นจะเลือกไผนะพี่น้อง มุ้ยไผบ่มักงามนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าเห็นบ่ครับ เป็นห้องแห้งนะครับ ผมก็บ่ฮู้ว่า ไผนะครับพี่น้อง อาจจะเป็นรถไถน้อยอย่างนี้นะครับผมเบิ่งคลองมันนะครับ อันนี้ก็ธรรมดาก็ต้อง ดันไม้เพิ่นจักหน่อยนะครับเพิ่น ไถออกแห้งนะครับ มาเบิ่งให้นี่นะครับคือกันนะครับ ให้ที่มันไถเนี่ยมีแต่หญ้าหวายนะพี่น้องบ่เก็บเลยนี่ครับ นู่นจุกูจิยีนะครับ นี่ ก็คือมาเปรียบเทียบระหว่างของผมเก็บนะครับเดี๋ยวผ้านี่ครับ ถ้าค้างสิกับ คือสิแล่นเร็วแห้งนะพี่น้องนี่สาดออกไกลนะครับมันก็บ่ดีนะครับ ถ้าแบบนี้ก็ต้องถ้าผมสาดออกไกลจังซี่ผมต้อง คือเก็บงานเวลาเก็บงานผมสิไถกลับขึ้นอีกรอบนึงนะครับ นะมันก็สิปิดมุมให้เฮานะครับ นี่มาเบิ่งน้ำผมนะครับนี่ผมสิเก็บมุมแนวนี้นะครับอย่างที่ผมได้ลงให้พี่น้องได้ไปพิจารณาเบิ่งนะครับ ผู้ที่เป็นมือใหม่นะพี่น้อง ลองเข้ามาเบิ่งเทคนิคการเก็บมุมให้ดีนะครับพี่น้องเจ้าของนาเพิ่นสิจ้างบ่จ้างก็อยู่ที่เฮาไถดีเก็บมุมดีบ่นะพี่น้อง นี่คือจังซี่นะผมไถออกมาจังซี่ผมต้องไถปิดไว้นะพี่น้อง นะถ้ามันปิดบ่มิดหรือมันห้องโพดเฮาก็ใส่ผานหน้านะครับ ดันเข้าไปนะครับ นี่ก็เป็น สำหรับมือใหม่นะครับก็เข้ามาเบิ่งได้นะพี่น้องนะ ถือเป็นประสบการณ์นะครับเฮานะครับ นำไปใส่นะครับ นี่ นะครับโล่งแห้งนะครับบ่ไถปิดให้เลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาไถเบิ่งนะพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกงานไถนะครับ10 กว่าไร่นะพี่น้องนี่นะ ประมาณ15 ไร่นะครับไถมื้อนี้นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นโน่นนะบ่มีน้ำนะครับแต่ว่าลงไปตรงหญ้าเขียวๆนะครับ น่าจะเป็นเขานะครับเขาที่มันโลนนะครับจากรถเกี่ยวนะครับ ตรงนั้นนะสิ มีน้ำนะผมเบิ่งนะสังเกตเบิ่งนะ ช่วงบ่ายนะครับคงจะลงน้ำนะช่วงเช้านี่ก็ ไป สบายก่อนนะพี่น้องนะครับ พอดีผมเห็นก็เลย ขั้นเขียวนะพี่น้องนะนี่นะครับ ก็เลย มาถ่ายคลิปแชร์ประสบการณ์พี่น้องได้มาเบิ่งมาฟังนำกันนะครับ แล้วก็นำไปใช้นะครับผู้ที่เพิ่งออกรถนะพี่น้อง ผู้ที่มือฉมังเก่งแล้วก็บ่มีปัญหานะครับก็บ่ได้ว่ากันนะครับเพิ่นเป็นเทคนิคไผเทคนิคมันนะครับพี่น้อง นี่นะครับ เดี๋ยวพาไถเบิ่งจักคลองสองคลองนะครับ ไถเกียร์ให้หนึ่งนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมพาถอยเอามุมอีกรอบนึงนะครับ นี่คือไถเปิดออกเขาต้องเก็บขอบก่อนนะครับ เก็บขอบเก็บมุมกันเรียบร้อยนะครับแต่ถ้าไถกบนะครับพี่น้อง ถ้าไถกบเข้าจังซี่นะครับ ไถกบเข้ากบร่องเข้ากลางจังซี่เฮาเก็บมุมที่หลังนะครับสำหรับผมนะครับ แต่ถ้าไถเปิดออกคือเก็บมุมให้เรียบร้อยก่อนนะครับพี่น้อง เก็บมุมเก็บขอบนี่นะครับ นี่นะพอปาดไถอีกเทื่อนึงมันสิไปกบตรงขอบอีกนะครับ ตรงนี้ถ้ามันเลือกเขาต้องแล่นเร็วๆนะครับใส่รอบเครื่องที่เร็วหน่อยแล่นเร็วๆนะครับนี่ให้มันมากบ ฟังนี่นะครับ เดี๋ยวผมไถเบิ่งนะครับ นี่นะผลงานผมเนี่ยไถ สองให้มันนะครับพี่น้อง เพิ่นว่าถือใจแห้งนะครับ เจ้าภาพเพิ่นนะครับเจ้าของนาเพิ่น นี่นะครับสวยงามนะพี่น้อง แต่สิว่าก็ย่องได้เจ้าของเนี่ย <laughs> บ่แม่นนะครับก็ไถ แนะนำไถบอกพี่น้องนี่เห็นนะบ่นะครับเอาแล่นที่รถเร็วๆมันสิไปปิดร่องขอบเลยนะครับสิบ่ลงนะครับ ผมมาเบิ่งคือคุยกันแท้ปสิว่านะครับพี่น้อง แชร์ประสบการณ์กันนะครับบ่แม่นคุยนะพี่น้อง สำหรับมือใหม่นะครับ มือเก่าแล้วก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เก่งอยู่แล้วนะครับ ครบดีดีนะผานชีวิตนะครับ บ่ผิดหวังเลยนะครับ หญ้าได้หลายเฟี้ยงได้หลายนี่ผม ก็ว่าสิบ่เห็นนะครับพี่น้อง ตรงนี้เฮาอย่าเฝ้านะครับ อย่าเฝ้าเก็บพี่น้องนะสำหรับมือใหม่นะครับ ตรงนี้อย่าเฝ้าไถเขาปิดเข้าไปนะครับ บัดสุดท้ายนะพี่น้อง นะ มันจะงามนะครับ ไอ้ที่เขาก็ได้เรียนเปรียบเพื่อเขานะมันจะบ่งามนะพี่น้องอย่าเฝ้าไปเปิดปิดมันนะ ที่ผมไถเปิดไว้ก็เพราะว่ากี่ขั้น กลับหัวกลับหางนะครับขั้นขับรถนะ ไถเปิดไว้เลยนะครับ การไถก็จะประมาณนี้นะพี่น้องบ่มีหยังหลายนะไถแค่ให้ล้อมันตรงร่องเมื่อกี้ครับ มันก็บ่ห้ามแล้วนะพี่น้อง ไถจะอยู่ไถยากแน่การเก็บมุมนะพี่น้องเก็บมุมเก็บหัวงานนะถ้าบางไหนมันนู่นก็ดันให้เพิ่นนะพี่น้อง ปีหน้าฟ้าใหม่นะเพิ่นก็ เอิ้นเฮาจองเฮาไว้แต่หัวปีนะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็สิไว้ซ้ำนี้ก่อนนะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ